สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องแบบเบิ่มๆนะครับคลิปนี้เรามาทดลองออกรางวัลงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้กันนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเลขทดลองออกรางวัลนะครับที่ใกล้เคียงที่สุดน่าจะเป็นรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างนะครับเลขทดลองออกเป็นหกสองส่วนผลรางวัลจริงเป็นหกหนึ่งนะครับสำหรับเลขท้ายสองตัวล่างนะครับเฉียดแต้มหนึ่งมาสองงวดแล้วนะครับงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับเลขทดลองออกเป็นแปดสี่นะครับผลรางวัลจริงออกสามแปดนะครับงวดนี้เรามาลุ้นมาติดตามกันต่อเลยนะครับว่าเลขทดลองออกรางวัลนะครับจะออกได้ใกล้เคียงกับผลรางวัลจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับเรามาเริ่มออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับผลรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เก้าสองหก เก้าสองหก และไปออกผลรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองกันต่อเลยนะครับ ผลรางวัลออกแปดเก้าสี่ แปดเก้าสี่ ตอนนี้รางวัลเลขหน้าสามตัวออกครบแล้วนะครับไปออกรางวัลเลขท้ายสามตัวกันต่อเลยนะครับ ผลรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งออก สองสี่ศูนย์ สองสี่ศูนย์ และรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง ผลรางวัลออกแปดสามหก แปดสามหก ตอนนี้รางวัลเลขหน้าสามตัวและรางวัลเลขท้ายสามตัวออกครบหมดแล้วนะครับต่อไปเป็นการทดลองออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับซึ่งงวดนี้เราก็ได้กรรมการรับเชิญนะครับมาร่วมทดลองออกรางวัลนะครับเป็นพิธีกรชื่อดังนะครับรายการโหนกระป๋องนะครับคุณหนุ่มกันภัยมาร่วมทดลองออกรางวัลในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับเราไปทดลองออกรางวัลกันเลยนะครับ ผลรางวัลเลขท้ายสองตัว ออกศูนย์เก้า ศูนย์เก้า ต่อไปนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปทดลองออกรางวัลที่หนึ่งกันต่อเลยนะครับซึ่งกรรมการรับเชิญของเรานะครับอยู่ในตำแหน่งหลักสิบ ผลการทดลองออกรางวัลงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมนะครับรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งสี่สี่ศูนย์หกสอง หนึ่งสี่สี่ศูนย์หกสอง ซึ่งรางวัลที่หนึ่งนะครับมีรางวัลใกล้เคียงสองรางวัลมีหนึ่งสี่สี่ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งสี่สี่ศูนย์หกหนึ่งและหนึ่งสี่สี่ศูนย์หกสาม หนึ่งสี่สี่ศูนย์หกสาม เรามาสรุปผลการทดลองออกรางวัลอีกครั้งหนึ่งนะครับรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งสี่สี่ศูนย์หกสอง หนึ่งสี่สี่ศูนย์หกสอง รางวัลใกล้เคียงสองรางวัลมีหนึ่งสี่สี่ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งสี่สี่ศูนย์หกหนึ่งและหนึ่งสี่สี่ศูนย์หกสาม หนึ่งสี่สี่ศูนย์หกสาม ส่วนรางวัลเลขท้ายสองตัวศูนย์เก้ ศูนย์ เก้า และรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ เก้า สอง หก เก้า สอง หก ออกครั้งที่สอง แปด เก้า สี่ แปด เก้า สี่ ส่วนผลรางวัลเลขท้ายสามตัวออกครั้งที่หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ ออกครั้งที่สอง แปด สาม หก แปด สาม หก ก็เป็นเพียงการทดลองออกรางวัลเท่านั้นนะครับไม่รู้ว่าผลรางวัลจริงจะออกมาแบบไหนนะครับไม่มีใครรู้ได้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงแล้วก็เป็นแนวทางสำหรับท่านที่ชื่นชอบเลขทดลองออกรางวัลนะครับสำหรับเลขไทยรัฐแล้วก็เลขชนสามสำนักนะครับพรุ่งนี้น่าจะมาแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะได้จัดทำคลิปนะครับนำมาฝากทุกๆคนกันนะครับถ้าชื่นชอบในการทำคลิปก็ให้กำลังใจได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่กดไลค์กดถูกใจใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมไปกดปุ่ม Subscribe และกดกริ่งเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ก่อนใครเพื่อนสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ